Five, four, three, two, one เชิญครับ
Cheers to the fifth anniversary of the Icon Unrivaled. ร่วมฉลองความสำเร็จอันรุ่งโรจน์และก้าวต่อไปอย่างยั่งยืนกับ ICONSIAM The Icon of Eternal Prosperity. Cheers to the fifth anniversary of the Icon Unrivaled. Let's celebrate the glorious success and sustainably move forward with ICONSIAM, the icon of eternal prosperity.
ขอเสียงปรบมือนะครับ นี่คือภาพมหาปรากฏการณ์อันยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งของไอคอนสยาม เป็นสัญลักษณ์แห่งความรุ่งโรจน์นิรันดร์และสร้างคำมั่นว่าเราจะก้าวต่อไปอย่างยั่งยืน สู่ความยิ่งใหญ่ระดับโลกไปพร้อมกันกับไอคอนสยามนะครับ และในโอกาสนี้นะฮะเรียนเชิญทุกท่านให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกันนะครับ ในวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมเฉลิมฉลองวาระครบรอบ ห้า ปีของไอคอนสยามในครั้งนี้ด้วยนะครับ เอาละครับตรงนี้ก็จะเป็นการเก็บภาพความประทับใจ ที่เรามาอยู่ร่วมกันนะฮะเฉลิมฉลอง ห้า ปีของไอคอนสยามนะครับ โดยได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงจากท่านรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ ท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับ และได้รับเกียรติจากประธานกรรมการบริษัทไอคอนสยามจำกัด คุณภาสินีลิ่มอติบูลนะครับ รวมถึงกรรมการบริษัท ของสยามพิวัตรและไอคอนสยามทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติมา ร่วมกันเฉลิมฉลอง ห้า ปีในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวให้โอกาสได้ให้ช่างภาพนะครับ ได้เก็บภาพความประทับใจบนเวทีครั้งนี้ อีกสัก ห้าหก ภาพนะครับ และเดี๋ยวคงต้อง ให้ทางสื่อด้านหลังใช่ไหมครับ มีภาพเคลื่อนไหวทางด้านหลังด้วยนะครับ ผมเข้าใจว่าทางด้านหลัง ผมขออนุญาตนะฮะ ขออนุญาตพี่ๆด้านหน้านะฮะ ช่วยย่อตัวลงนิดนึงนะครับ ย่อลงตรงนิดนึงนะฮะเพื่อให้ทางด้านหลังนะครับ ได้เก็บภาพความประทับใจ ความยิ่งใหญ่ของไอคอนสยาม กับวาระครบรอบ ห้า ปีนะครับ ก้าวเข้าสู่ปีที่ หก และปีต่อๆไปอย่างรุ่งโรจน์นิรันดร์นะฮะ